เท่ากับ2นะครับ อันนี้ก็จ่ายมาแล้วนะทีนี้ก็ดูเลย ที่เท่ากับ1ก็คือ 0.3 ที่เท่ากับ2ก็คือ 0.2 รวมกันก็ได้ 0.5 ทีนี้ต่อไปมาดูข้อ4ข้อ4ไปแล้ว ต่อไปมาดูข้อ5ข้อ5โจทย์ก็คือ2 to 4นะก็คือ ตั้งแต่2ถึง4นะครับ ทีเนี้ยนะมันจะมีวิธีเขียนได้หลายแบบนะ ถ้าจะเขียนกระจายก็เป็นเนี่ย pop x เท่ากับ2บวก pop x เท่ากับ3บวก pop x เท่ากับ4เนี่ย หรือจะเขียนอีกรูปแบบก็ได้นะเขียน ย่อๆนะ อันนี้รับรองคนไม่เคยนี่ งงแน่นอน นะ อันนี้หมายว่าตั้งแต่2ถึง4ใช่ไหมเพราะมันมีเครื่องหมายเท่ากับที่2กับ4นะ จะเขียนยังไงก็ได้นะแต่ว่าอันนี้กระจายมาแล้วเราก็แทนค่าอย่างนี้จะง่ายกว่านะ ทีนี้มาดูความน่าเป็นที่2ถึง4ใช่ไหมก็คือ2 2ก็คือเท่าไหร่ 0.2 บวก3ก็คือ 0.15 บวก4ก็คือ ที่ pop x เท่ากับ4ก็คือ 0.1 นะครับ ตัวเลข3ตัวรวมกันก็ได้เท่ากับ 0.45 ก็เป็นคำตอบ ต่อไปมาดูข้อ 6 นะครับ ภาษาอังกฤษ more than 3นะ more than 3 ก็คือไง ตรงตัว มาก more than แปลว่ามาก more than แปลว่ามากกว่า pop x มากกว่า3นะครับ pop x มากกว่า3นะ ทีนี้มาทำดูในกระดาษทด มากกว่า3เนี่ยนะก็คือไม่เอา3ใช่ไหมเอาหรือไม่เอาก็ไม่เอา3ตอนก็คือ4นะครับ pop x มากกว่า3เขียนกระจายแล้วก็เป็น pop x เท่ากับ4ที่ x เท่ากับ4ก็ได้เท่ากับ 0.1 ครับผม ต่อไปมาดูข้อ 7 at most นะ at most at most ตัวเลขอะไรดี at most นะครับ1 ก็หมายความว่าอย่างมากที่สุด1นะ อย่างมากที่สุดมันก็แปลงเป็นอย่างนี้ ก็คือกระจาย pop x เท่ากับ0บวก pop x เท่ากับ1นะครับที่ pop x เท่ากับ0ก็คือ 0.25 บวก pop x เท่ากับ1ก็คือ 0.3 เท่ากับ 0.55 ก็เป็น